สวัสดีครับ ผมเก๋กล่องซิ่งนะครับ วันนี้ผม จะพามาแนะนำร้านอีกหนึ่งร้านนะครับ ร้านน้าเอกอะไหล่ซิ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ กรุงเทพกรีฑานะครับ ถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ มาร้านน้าเอกสังเกตง่ายๆนะครับ สังเกตซุ้มครับซุ้มเฉลิมพระเกียรตินะครับ สังเกต ซุ้มเฉลิมพระเกียรตินะครับ เป็นฝั่งขาออก แล้วก็ ร้านน้าเอกอะไหล่ซิ่งจะอยู่ซอย ลุมพินีนะครับซอยลุมพินี เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูในร้านกันครับ นี่ครับน้าเอกอะไหล่ซิ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้านน้าเอกทำอะไรบ้างครับ ทำอะไรบ้างครับ
ทำทุกอย่างครับทำไมหน้ามันมองวะ รับซ่อมรถชนหนักชนเบาครับ รับ modify เครื่องยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครบวงจร XMAX โดยตรงเลยครับ รถชนหนักก็ขอเวลาไม่เกิน7 วัน
อย่างคันนี้ครับ
ประมาณสัก
คันนี้ครับ
7 วันก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวลองถ่ายรูปรวมๆกันลองถ่ายรูปเลย
แล้วผมพามาดูรอบๆร้านนะครับ นี่รถชนมานะครับชนมาแล้ว เอามาซ่อมนะครับ หนักๆอย่างนี้ก็ประมาณ7 วันครับ7 วันมารับรถได้เลยครับ บรรยากาศรอบๆร้าน ทำส่วนมากทำแต่ Xmax นะครับ Xmax Yamaha Xmax นี่ก็เป็นช่างอีกหนึ่งคนนะครับ นี่ก็เป็นช่างอีกหนึ่งคนครับ คุณหน้าบ้างไหมครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
วูดดี้ลิ้นซิ่งครับผม
วูดดี้ลินซิ่งนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าซิ่งยังไงต้องหาผู้หญิงมาให้เขาลองนะครับ
เดี๋ยวมีหลุดในช่องมีหลุดเดี๋ยวไปดู